โอ้โห นี้ ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับ ชาวต่างชาตินะครับ ฝรั่ง มา มาเที่ยวนะครับเรียนรู้นะครับ ไป ฝรั่ง <laughs> โอ้อยากให้ภาษามาเล่นด้วยจังเลย ชาวต่างชาติ มาเรียนรู้นะครับ สุภาษา โอ้ถ้าสุภาษามาเล่นนี่คงจะ สนุกน่าดูเลยครับ ชาวต่างชาติ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย มา อืม เอ้ยภาษา <laughs> วิ่ง คนตลบอบอวนเลยครับ โอ้ เด็กติดพ่อ สาวน้อย นี่ครับ อ่า <laughs> สา เออภาษาทักทายแล้ว
คนขาอยากเที่ยวอยากเที่ยวสวัสดีครับ อ่าอยู่กับเราในช่อง Family สีทับไทย
โอ้ยไปไหนนั่น <laughs> ทิ้งพ่อเลย
รู้จักเขาไหมนั่นน่ะ
ดูครับ อ่าอ่า <laughs> ดูครับ เออทักทายทักทายทักทายทุกคนเลยดูครับโอ้เสียรู้มาก อ่าฮะ อ่าสา สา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  เอ้ยเอ้ย โอ้ ดูดูอ้อนอ้อนอ้อนพ่อ
ถ่ายรูปได้ครับ
ดูครับ
ตัวเมียจ้า
<laughs> พ่อเขามาทำอะไรเยอะจังพ่อ <laughs> ดูดูทำหน้าตา
ทำสายอยากเจอฝรั่ง ได้ยินว่าฝรั่งมา
เออเออ อืมเอ้ย <laughs> ดีใจครับดีใจ
อันนี้สุพรรษาอายุเท่าไหร่นะคะ
เก้าขวบครับ
ดังแล้วเนี่ยเราอ่ะ ถ่ายรูป เปาถ่ายพี่หน่อยถ่ายสุพรรษาหน่อย
<laughs>
สุพรรษาในเนี่ยก็ถ่ายกระดาษ ติ๊กต็อก แล้ว
อ่า
ที่ชื่ออะไรครับ
พี่เล็กค่ะ
อ๋อ พี่คนไทยนะครับ เออ action สวย <laughs> รู้นะครับ <laughs> กินหัวพ่อโชว์นะครับ <laughs> กินหัวพ่อ เออเออเออ ดูครับดู
Elephant love
อืม
ป้าป้า
สุพรรษาลูก
<laughs>
สุพรรษาลูกหันมานี่
ครับ
Happy happy
อ่า ดูครับ สาวน้อย เออ เออ ครับ สาวน้อยของเรา โอ้
หวงเห็นเห็นเห็นในคลิปแล้วค่ะ เห็นเห็นในคลิปว่าวิ่งโอ้โห
อันนี้ทหารบอก
ทหารค่ะ
โอ้ดูดูดู เตะดินใหญ่เลย วันนี้เป็นทหารนะครับ เอ้ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์โชว์ โชว์ใหญ่เลย เออ เนี่ย นิ่งมาก <laughs> เออดูห่วงห่วง ของพ่อ ดูของพ่อ <laughs> คิดว่าจะเอาฝรั่งจะเอาพ่อไปนะครับ
Love love love
<laughs> หวงหวง
กดฝรั่งด้วยฝรั่งด้วย
อ่า
คุณพ่อไม่เหงาเนาะ
ครับ ใจดีแล้วครับภาษาก็ ทำใจได้บ้างแล้วครับ เป็นปีแล้ว
น้องเขาอยู่แถวๆนี้แหละ อ๋อย ฟังษา
บอกติดตามยูทูบหน่อยพี่
บอก you can follow about her channel by TikTok ช่องอะไรนะช่อง
Family สีทับไทย
Family สีทับไทย that's his channel
Thai Family ทับไทย
Family สีทับไทย
Family Family
Family
โอ้
Family สีทับไทย
ฮะ
<laughs>
ฮะโอ้
วันนี้ฝากค่ะ
คนละไซส์เลยครับ
ครับ
เนี่ย
เก็บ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 
สาเก็บ
เก็บก่อนชุดเก็บชุด
สาเก็บ
เออ
จ้าด้วยเสียงเนาะเสียงจ้าขอบคุณจ้าเลยคุกเข่าสวยคุกเข่า
สานั่งลง
นั่งลงกันเร็วคุกเข่าดีๆนั่งลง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 
นั่งลงก่อน
นั่งลงนั่งลงนั่งลงดีๆอ่อนอ่อนก่อนอ่อน
เดี๋ยว
อ่อนดีๆเร็ว
นั่งลง
เออ
อันนี้หนูหาอะไรอ่ะลูก
อยากเล่น
ครับ
Digging a hole.
วันนั้นเราอ่ะ
โอ้เล่นดินโชว์เลย อืมครับ เอ้ยเออดูดู
สาไม่เอาสา
เออสา
แน่
อันนี้พ้นพ้นวัยที่เขา
คนแล้วครับคนแล้วครับ
โอ้โอ้ดีใจ
สาไม่เอาไม่เล่นดิน
อ่า
นั่งลงนั่งลง
อืม
นั่งกับพ่อไปนั่งลง
นั่งลงเร็วนั่งลงนั่งลง
เออเออ อ่าเดี๋ยวนั่งได้สั่งได้ครับ
นั่งลง นั่งดีๆนั่งดี
อ่อนแล้วอ่อนแล้ว
<laughs> เออ
ๆสา
อ่า นี่ผู้คน ล้อมรอบนะครับก็จะดีใจนะครับ ครับ
นั่งลงนั่งลงกกพ่อไว้กกพ่อไว้
หวงนะครับอันนี้ เออเอออย่ามายุ่งนะ <laughs> หวง
กกพ่อไว้
อ่า ครับ สาวน้อยหัวก็ อ่า ภาษา
มาสามานำพิธีแล้วมา
อ่าไปแล้ว เออเออ ไหนพ่อพ่ออยู่ไหน หลงแล้วหลงพ่อแล้ว หลงแล้วหลงพ่อ จำพ่อไม่ได้เหรอ อ่า ก็จะเป็นอ่าพี่ๆชาวต่างชาตินี่ครับ
Thank you thank you thank you thank you
อ่าช่วงบ่ายนะครับ ของวันนี้ ก็จะ พาพี่พายงามกับพี่สิริมงคลนะครับ พาไปเดินนะครับ ไป
Let's go.
ยังลำน้ำชีครับ
ไกด์นำเที่ยวก็เป็น เอฟ ซี
รู้จักนะครับ รู้จัก
รับชมทาง TikTok ด้วย ดาว TikTok ดาว TikTok
เอ อดีใจ รู้อีก
ดาว TikTok มาเร็ว
ได้ TikTok เอ้ยช้า ช้าเอ้ย พ่อหนีแล้วอ่ะพ่อหนีแล้วอ่ะ เปิดประตูเออเปิดเองเลย อ้าวอย่านะ หนีหนูไม่ได้หรอก เปิดประตูเข้าเองเลยก็ได้
เปิดประตูเปิดประตู เปิดประตูด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลองปิดนะครับเดี๋ยวเราจะลองปิด เอ้ยเอ้ยพ่อหนีแล้วอ่ะเออ
เอ้ยเอ้ย
เออเปิดประตูออกมาเอง ใช้เสียรู้ อันนี้หนูไม่พ้นหรอกพ่อ
ประตู
ดูครับ
ประตูช้างเปิดประตู
เปิดปิดเปิดปิดเองได้นะครับนี่
รู้มาก เปิดปิดเองได้
ไม่ว่าจะทำระบบไหนนะครับ
กอดเออ
เออเอ้ย
ฝรั่งทึ่งเลยครับมองกันมาเต็มเลย
เออดูดู เออ จับประตูจับประตูเปิดจับประตูเปิดเอง
เก่งมากเก่งมาก
ดูครับ
เดี๋ยวดูมากเลยเสร็จดูมากเลย
เดี๋ยวจะปิดไว้อีกรอบนะครับ
เดี๋ยวดูมาก
เออเออ ปิดไว้แล้วปิดไว้แล้ว
ไปไปไปออกไปออกไป
เออเออดัน
ออกไปออกไป
เออดูดูนี่ หนูเก่งไหมคะ
ปิดปิดปิด
อ่า โอ้ย โอ้ยปิดเลยเออดันไปโอ้ย
ปิดปิด
เออ ดันอะไรแรงจัง สา เอาเอา เอ้ย โอ้
เฮ้ยเก่งไหม
เออเออสา
เออไป
ไปกลับบ้านไป
มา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 
เออ เอาละเอาละ
มาเร็วมาเร็ว
เอาละ เออเออ
มาเร็วมาเร็ว
โอ้โห โอ้ตกมันตกมัน เฮ้ย
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็
อ่า
สุดยอดมากครับฝรั่งทึ่งเลยครับผมในความน่ารักของสุพรรษาเนาะ
ครับ
อ่าฝากติดตาม สุพรรษานะครับช้างน้อยพ่อกับลูกนะครับ อ่าช้างติดพ่อ ไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ครับในช่อง Family สีไทยครับเอ๊ะ
เออ
เอ๊ะ บ๊ายบายครับ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
Let's go.
อ่า